นี่นี่พับป่า เรียกพับป่า ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันนะคะสำหรับนิวและครอบครัวสบายดีค่ะ คืนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะเที่ยวกันอยู่ที่เกาะเต่าค่ะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะทำการเดินทางไปยังเกาะพะงันค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าที่ตลอดสามวัน เอ้ย สามคืนสี่วันที่เราเที่ยวกันอยู่ที่เกาะเต่านะคะ เป็นอะไรที่ยังไงเขาจะเรียกว่าคือพักผ่อนเต็มที่มาก แต่ว่าเราต้องตอนแรกเราตั้งใจว่าจะพาเด็กๆล่องเรือล่องเรือแบบเขาเรียกว่าเรือหางยาวหรือเปล่า เรือชาวเลนะคะ ขับรอบๆเกาะเพื่อที่จะพาไปดูแบบว่าปะการังดูแบบว่าเต่าดูฉลามเล็กๆนะคะ แต่ปรากฏว่าคุณซีเจเขาไม่รู้สึกแบบรู้สึกไม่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 ปลอดภัยว่า เพราะว่าคลื่นค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็แรงค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะพาเด็กๆว่ายน้ำแล้วก็ enjoy กันอยู่ตามหาดตามบริเวณที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าหาดที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นหาดส่วนตัวค่ะ แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะจะสะอาดมากนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำเขาก็ดีมากๆค่ะ อากาศกำลังดีนะคะ แต่ว่าทั้งนู้นทั้งนี้ทั้งนั้นคุณซีเจแล้วก็น้องน้ำลินแล้วก็พี่ทารากอนนะคะ คือแบบเจอแดดอะเจอแดดแรกของของเมืองไทยนะคะ เขามีความแบบว่าเหมือนเหมือนถูกแดดเผาค่ะ คือข้างหลังเขาแดงมาก เราต้องเอาเจลว่านหางจระเข้ที่เราซื้อมาจากสวีเดนนะคะมาทา แล้วก็วันนี้เราก็อาบน้ำกันแบบว่าไม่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 อยู่แช่กันนานมาก แล้วก็อาบช่วงบ่ายช่วงที่แบบว่าอากาศไม่ค่อยแดดไม่ค่อยแรงมาก แล้วก็วันนี้วันสุดท้ายนะคะ คุณซีเจก็พาเด็กๆไปเที่ยวแล้วก็พานิวไปนวด ซึ่งนิวก็ไม่ได้นวดนาน ก็คือแบบรู้สึกผ่อนคลายมาก ไปนวดกัน แล้วก็ไปเดินเล่นชมตลาดกันนะคะ ที่หาดทรายลีถ้านิวจำไม่ผิดนะคะ ตรงนั้นจะเป็นหาดนั้นหาดบริเวณนั้นจะเป็นแบบว่ายังไงอะมีร้านค้ามีบาร์มีนู่นนี่นั่นแบบเยอะมากกว่าเขตที่เราอยู่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาหารมื้อนี้คืออร่อยมากค่ะ คือไก่ย่างแบบย่างเตาถ่านนะคะ เด็กๆคือทานกัน enjoy มาก ส่วนพี่ดาทาแล้วก็เขาก็ทานแฮมเบอร์เกอร์ของเขานะคะ ของโปรดเขา ซึ่งโดยรวมเนี่ยความรู้สึกนิวนะคะ ที่หาดเกาะที่เกาะเต่าเนี่ยก็คือยังคงรักษา ความเป็นธรรมชาติ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนมากจะที่มากันที่นี่นะคะ ก็คือมาดำน้ำกันค่ะ เป็นลักษณะพวกวัยรุ่นนะคะ มาดำน้ำกันมา มาดูปะการังกัน แล้วก็มาเรียนมาสอนมาเรียนการดำน้ำกันที่นี่นะคะ ส่วนซะส่วนใหญ่ ที่นี่คือเป็นจุดของพวกนักท่องเที่ยวชอบที่แบบว่าดำน้ำดูปะการังซะส่วนใหญ่ แต่แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งลักษณะครอบครัวมา enjoy กันช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่จะแต่จะไม่เป็นหาดแบบเหมือนหัวหินเหมือนพัทยาจะไม่จะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่นิวรู้สึกแปลกใจมากๆที่เกาะเต่านะคะ ก็คือมีความรู้สึกเหมือนอ่าวัฒนธรรมที่นี่นะคะ ราคาของราคาอาหารตามร้านอาหารข้างนอกนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่บวกที่โรงแรมนะคะ ราคาค่อนข้างที่จะเป็นราคาของคนไทยค่ะ เหมือนอย่างว่าน้ำส้มน้ำน้ำแตงโมปั่นเนี่ยคือราคาจะเริ่มต้นอยู่ แปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่านับจากที่โรงแรมเนี่ยจะ สองร้อย ขึ้น หรือไม่ก็ในเมืองตัวเมืองกรุงเทพนะคะ ก็ สองถึงสามร้อย ที่โรงแรมเนาะ ราคาข้างนอกก็แพงอยู่นะคะ เป็นราคาต่างชาติ แต่ที่นี่คือ คือเป็นยังไง เป็นหมู่บ้านนิวจำไม่ได้ว่าหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรนะคะ คือราคาก็คือมาตรฐานเท่ากันหมดเลยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเออราคาจับต้องได้ เขาไม่มีราคาแยกว่าอันนี้ราคาสำหรับชาวต่างชาติ อันนี้คือราคาสำหรับคนไทย ซึ่งเท่าเทียมกันหมด เป็นอะไรที่แบบเราก็หวังว่าเกาะเต่าจะคงรักษาวัฒนธรรมแบบนี้ไว้นะคะ เพราะวัฒนธรรมแบบเนี้ยนิวมีความรู้สึกเหมือนกับภูเก็ตเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วที่นิวเคยไปเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนทุกอย่างราคาถูกแยกเป็นราคาต่างชาติแล้วก็ราคาคนไทยนะคะ ราคาแบบนักท่องเที่ยวแล้วก็ราคาคนไทย และที่นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าดีเลิศมากค่ะ เพราะว่ามีแต่ชาวยุโรปอ่ามีแต่ชาวยุโรปแล้วส่วนมากจะเป็นพวกชาวเดนมาร์กนะคะ เยอรมัน แล้วก็ชาวสวีเดนค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้คือคุยเราเข้าใจเลยว่าภาษาเนาะเราเข้าใจแล้วก็เป็นบรรดาครอบครัวของทางกรุงเทพที่เขาแบบซื้อแพ็กเกจเข้ามาแล้วก็มาพักกันแบบครอบครัว สามสี่ วันเนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบเออเป็นความรู้ใหม่เพราะนิวไม่เคยมาพักที่นี่นี่คือครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันยังเกาะพะงัน ซึ่งเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงหน้าตาของเกาะจะเป็นยังไงเห็นคุณซีเจบอกว่าเกาะพะงันเนี่ยจะใหญ่กว่าที่เกาะเต่านะคะ เราจะเดินทางโดยเรือค่ะ โดยสารโดยเรือจะนั่งจากท่าเรือที่เกาะเต่าไปยังท่าเรือที่เกาะพะงันนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเราจองตั๋วไว้ช่วงเช้า ยังไงก็เดี๋ยวเดินทางไปกันนิวไป enjoy กันนะคะ แล้วคลิปนี้นิวคงจะต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้เราทางช่อง Wik Story ค่ะ ครอบครัวมดตะนอยนะคะ แล้วก็ร่วมไปเที่ยวเมืองไทย สองพั พันยี่สิบสอง กับพวกเราค่ะ ชาวอ่า Big Story ที่เป็นแฟนคลับของนิวนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงเนาะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าโควิดมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นยังไงก็รักษาสุขภาพดูแลกันตัวเองให้มากๆนะคะ รักษาระยะห่างเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ รักๆตัวเองกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ